นั่นเลยเม็ดมันโนเร็วโลเต็มกิ่งเลยวะ เต็มดังกิ่งเลย
สวนนี้กล้าทำเลยครับอ่าดูนะครับว่ากล้าทำอย่างไร นี่คือทุเรียนเขาเรียกว่า ทำเสา เห็นไหมครับ หลังจากตัดแล้วมันยังมีกระดงขึ้นไปอีกเห็นไหมเราสามารถที่จะเว้นกระดงได้แต่หลังจากที่เราตัดแล้ว ดูครับ ความแข็งแรงของทรงพุ่มความแข็งแรงของต้นความแข็งแรงของกิ่งออกดอกเต็มหมดเลย มันได้รับแสงเต็มที่นะครับนี่คือสำคัญมากเรื่องพวกนี้ นี่ครับ แสงลงเต็มที่เลยได้รับแสงเต็มที่ อ่ะนี่คือสิ่งที่ ชาวสวนควรจะทำเพื่อการศึกษานะครับนี่เพื่อการศึกษาอ่ะดูได้เลย สวนนี้เราดูแลกันมานานแล้วครับ อของอคุณสมบูรณ์ ห้าขวาที่ตำบล สายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ โดยศิริฟ้าใหม่การเกษตร